เลี้ยงหมามันยังรู้บุญคุณคน นะครับ เป็นเพื่อนเราด้วย เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวให้ต่ำกว่าหมา ฝากไว้ให้คิด <laughs>
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้ง ฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ จักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเออ ฝันที่อยู่ไกลในใจมี ยางงานกี่ปีจะไปถึงยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไป ในวันที่สวยงามเมื่อจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปใครเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
ไง Bingo Bingo มันป่ะ มา หาพ่อดิ นั่งนั่งก่อนครับนั่งก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน เร็วสวัสดีครับพ่อก่อน สวัสดีครับเก่งทางนี้ เร็ว <laughs> โอเคมองกล้องหน่อย อืม